สวัสดีครับสบายดีเด้อครับเด้อเบิ่งถนน อู้คักขนาดเลย ถนนเพิ่งสร้างมาบ่แม่นสร้างไหมเพิ่นเพิ่งอันนั้นยางไหมบ่แม่นยางพอเป็นขี้ดินเพิ่นเพิ่งเอาดินมาถมนะครับ บัดนี้ข้างในก็สิเข้าสะดวกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ย ขี่รถโตนไปนำทางนะ สมือนี้ใครแน่นะครับเพิ่นเพิ่ง ดินเพิ่นเอามาลงหลายนะครับเอาลงมาหลายๆตอนนี้ดินก็เรียบเนียนดี ว้าย มีรถนี่เขาเจ้าก็ยังเฮ็ดทางอยู่ บ่ทันแล้วปานใด ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเฮ็ดทางให้เข้าไปสะดวกนะครับเดินทางสบายเดินทางง่าย อุ้ยไปทางไหนล่ะบาทีนี้นะ ทางนี้ อันนี้บ้านนากอกนะครับ เดินทางสะดวกแล้ว เบื้องดินหลายบ่หลายนะครับเบื้อง อันนี้ดินใหม่ที่เขาจะเอามาลงนะครับหลายด้วยนี่เป็น ยืนกับประมาณนะเกือบถึงหน้าอกนะครับ อันนี้แหละเป็นทางเก่าอยู่ต่ำๆที่กำลังขับรถตอนนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหม่องเป็นโรงเรียนนะและ เฮ็ดหม่องพักรถไปพร้อมเนาะหม่อง นี่ หม่องก่อสร้างหม่องคนงาน เพิ่นเอาท้อมาพร้อมเพื่อเสียไปลงหม่องใดนะท้อเนี่ย เมื่อคืนเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งนะครับแต่ก็เกือบเบิดคืนนะ มื้อต่อมานี่ป่าเขียวขนาดเลย ป่าเขียวงามดี ข้างหน้าเป็น หัวสะพานแล้ว พอตรงนี้เราต้องค่อยๆไปนะ ไปเล้งรีบไปรีบร้อนบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิได้เห็น โตนน้ำห้วยสูงๆแบบนี้ โอ้ข้างในก็เจ้าก็เฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดมาฮอดข้างในเลย ก็บ่ได้เข้ามาโดนเติบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิเลี้ยวก่อน เลี้ยวไป ครอบในบ้านก่อนเลาะ โอ้เบิ่งนี่ใบมะขามอ่อน กำลังป่งเลย เดี๋ยวมาจอดขออนุญาตเพิ่นมาหาเลาะถ่ายคลิปก่อนนะ เพิ่นสิอยู่อยู่บ่เฮ้ย มื้อนี้นะเบิ่งบ่ค่อยเห็นคนนะเพิ่นอาจจะไปสวนเบิดแล้วบ่ป่านนี้ แต่กะ เห็นในบ้านเนาะ บ่กล้าปลุกเพิ่นนะเพิ่นนอนอยู่ ว่าจะ มาขอเพิ่นหาย่างถ่ายคลิปนะครับ แต่เฮาอาจสิ ย่างไปเลยดีกว่า ปาด ย่างโผล่มาหน่อยนึง เห็นผู้สาว กำลังเฮ็ด หยังน้อ
ถือกระซาม
ถือกระซ้ำนะเพิ่นบอกเพิ่นกำลังถือกระซ้ำถามเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นถือกระซ้ำอยู่
เอาก็เห็นว่าถือกระซามแล้วเห็นเฮ็ดหยังซะ
<laughs> อันนี้นะแม่ไผ่จำได้นะครับน้องนุ่น น้องนุ่นคนโสด ขอขึ้นไปได้อยู่บ่นี่
โดดขึ้นมาเลย
โดดขึ้นมาเลยโอ
ราคายาวๆประเด็กนี่ก็ซื้อเอามือกินอยู่เพื่อนเลย
้ อันนี้แหละนี่อันนี้แหละทาง อันนี้แหละทางขึ้นนี่สิพาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มีบันไดอยู่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ
โหลูกซีนกันเกลือไป
นี่อุ้ยข้าวกระเทศยังกินนี่
กำลัง จะซอยหำ
เฮ้ย ถ่ายคลิปถ่ายคลิป อันนี้ตัดออกเด้อมาที่กะถ้าลืมกับบ่ได้ตัดเด้อ
แบบเป็นตะนัว
โอ้ยบอกคือกินสิกินไปแต่แซ่บเนาะ
ของถึงต้องเข้า จำตัวให้กินคือแจ่วนะจำคือจับแจ่วเลยนะ
เฮ็ ดแจ่วขมๆเนาะตุยกินเลย
กัด เหนียวๆหน่อยหนึ่งยำกะ
โอ้
ข้าวหมดเป็นติ๊บ
หมายถึงอันนี้เด้อใส่กรอกฮอทดอกนี่เด้อ บ่หมายถึงหยังเด้อนี่ หมายถึงอันที่เพิ่นกำลังซอยๆอยู่ตอนนี้
ตายแล้วค่อย
โอ้ผู้สาวอัน เว้าซะ ขนลุกเลย
ว่า ลูกชิ้นหยาบ
กำลังปาดอันนั้นเพิ่นเว้า อันนี้เว้าหยอกกันเด้อ
ป้า
เอา ลูกชิ้นเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังเอาดีๆเฮ็ดบ่ดีๆสิเอาไปเฮ็ดหยังในลูกชิ้นนี่
ตำให้หมูกินเพราะว่าช่วงนี้ หมูต้องบำรุง มันปลูกมัน
ตำลูกชิ้นบ่
ตำลูกชิ้นให้มันกิน
อ๋อเบิ่งท่าเบิ่งนำกันเด้อตำลูกชิ้นเป็นแนวใดเฮาเกิดมายังบ่เคยเห็นตำลูกชิ้นนะครับ
มันหลายพูดเลยนี่แสงเลย
มีปลาแดกอันโคตรแดงๆนี่พร้อมบัดนี้เฮ้ย ว้า
ประเดี๋ยวอีหยัง
ปลาแดกยายอย่างนะมา
น้ำปลาร้า
ซื้อเราซื้ออย่างนะจำบ่ได้ละ กินอยู่ตลอดดอก
น้ำปลาร้าอีหยัง
แม่น้ำปลาร้าส้มต้มเนาะสุกปรุงรสโอ้ยอ่านไทยจนสิบ่ออกแล้วมันอยู่ลาวโดนโพด ตาแม่บุญล้ำเจ้าเก่า อ่านไทยเกือบบ่อยากออกกูคุกคักเลยพี่น้อง
พอเมืองไทยได้แล้วเด้อ
อันนี้เป็น ขั้นตอนต่อไปนะจากอันลูกชิ้นนะครับแล้วก็มาเป็นผักบงนี่ ฝีมือแม่นุ่น
<laughs> ทำไมเรียกไพเราะจังเลย
แม่ไผอยากจีบก็คอมเมนต์ไว้เด้อเพื่อเพิ่นแอดไปหาคนใดหล่อๆก็คอมเมนต์ไว้
ขี้ร้ายก็ได้
ขี้ร้ายก็คอมเมนต์ลดเพื่อเพิ่นแอดไปหาเพิ่นถึกใจคนใดเพิ่นจะแอดไปหาเองดอกเนาะ
หน้าตาบน
ลองคอมเมนต์บอกเด้อคอมเมนต์ท่าเลยแหละว่าค่อยจองค่อยจองเหมือน ต่อคิวไว้เด้อ ตอนนี้แม่นุ่นเพิ่นก็มาล้างบัดนี้ หลังจากเพิ่นเฮ็ดอหย่างแล้ว ซอยหั่นลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอกซอยผักบง เอาที่ไม่หยังคือบ่ไว้อั่นกิน
อ้าวเธอจะสิกินบ่ล่ะ
บ่กินแล้วเนาะ
เจ้าบ่กินค่อยก็บ่กิน เจ้ากินแล้วค่อยจะกินตามหลัง
หม่องล้างถ้วยล้างจานก็จะมีวิวไหมเพื่อชมนำเด้อภูเขา
นางแนมผู้บ่าว
นางแนมผู้บ่าว
เพราะว่าผู้บ่าว
เพราะว่า10 ปีผู้บ่าวยังผ่านมาทางหนึ่งทางเนี่ย
ตลอด
<laughs> มาตลอดปะ
ตลอดเส้นทางเลย
โอ้
ก็จะต้องผ่านนี้
ตายแล้วผู้บ่าวเที่ยวตลอด
อันอยู่เดี๋ยวก็บ่คักบัดนี้ฮ้อน
เนี่ย เบิ่งครับบรรยากาศ ในหมู่บ้านเนาะอันนี้เป็นห้องน้ำเพิ่นกระเจ้าเด้อนี่ ดูบ่แม่นบ่มองใส่น้ำล้างถ้วยล้างจาน ล้างถ้วยล้างจานเนาะเออบ่แม่นห้องน้ำ เพิ่นอาบน้ำมันก็มีห้องน้ำบางคนก็อาบอยู่ในห้วยนะครับ อันเมื่อกี้นี่ต่อคิวอย่างนะ
สิต่อสิไปล้างคิวอันนั้นเว้ยบ่แม่น <laughs> สิไปล้างถ้วยให้
อ๋อ
แม่นไผขี้คร้านล้างถ้วยค่ะ
ต่อคิวไว้เด้อสิไปล้างถ้วยให้แม่ย่าบ่
แอดมาโลดค่อยสิไปล้างถ้วยซักผ้าให้
เฮ้ยอย่าว่าแอดไปไหมถ้าถึกใจคนใดค่อยไป อย่างนะคอยไปขอเขาเป็นหมู่เออให้เขาคอมเมนต์ไว้
จู่โจมเลยเฮา
อืม เออ
เฮามักจู่โจม
จิตรถแบบใดแล้วโล
อ้าว ตอนนี้เพิ่นกระตำแล้วเป็นแนวใด เป็นแนวใด
เหมือนไม่หวาน
เหมือนไม่หวาน
สายเข้า
นี่ครับครัวเพิ่นเนาะ กะ บ่ได้ฮกได้ครัวเพิ่น
เออในโครงการก็มี
เบิ่งบรรยากาศในครัวสมัย ผมยังน้อยกับแบบนี้เลย
สู่ฮิลันฮิลัน
สมัยโบราณโบราณเนี่ย เบิ่งเจ้าต้มน้ำตอนนี้
หม้อน้ำตาล
ต้มน้ำสิเฮ็ดอันตำลูกชิ้นกิน นะ
ตำหมี่
ตำหมี่บ่ เออตำหมี่นะ เพราะตอนถามเพิ่นตอนเพิ่นอัน ปาดลูกชิ้นเพิ่นว่าตำลูกชิ้นนะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าตำหยังกันแน่ ตอนนี้มาเบิ่งวิธีเหมือนวิธีเป็นขั้นตอนนะเพิ่นกำลังตำ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดะ
มักเล่นน้ำมะนาว
น้ำมักเลนน้ำมักนาวมักเลนนี่คือมะเขือเด้อมักเลนนี่
มะเขือเทศใช่ไหม
มะเขือเทศมะเขือหยังก็อยากเป็นมักเลนเบิดอยู่ลาว
เดี๋ยวรอถ้าลวกลูกชิ้นก่อน
เบิ่งทาทิมเด้อบัดมันตำแล้วสิเป็นแนวใดนะไปตาไปตำขายบ่เห็นไหมด้วยเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
เป็นยัง เป็นยัง
บ่มีหยัง
<laughs> คิดดีบ่ได้เลยจะเอ็นซากระเบือ
โอ้โห โอ้ยอยากเกิดมาเป็นซากเลยเนาะ
เสียวเสียว
ขั้นตอนต่อไปอีกวันนี้ เอาเส้นหมี่เส้นหรือเส้นมาม่า ใส่ไปในกระทะทองแดง
โอ้ยว้า
แล้วก็กินพร้อมเอา
กระทะทองแดงที่รับไม่ได้เลยนะ
เป็นไง
ว้าวกับกระทะทองแดง
ตำมี่อยู่ลาวนี่เพิ่นคือตำมาม่าเด้อ กะ บ่ฮู้ว่าสิอยู่รอด แต่จากมือนะเบิ่งยันเพิ่นตกป่อง พอดีเนี่ยล่มหล่นลงไปในป่องนี่พอดีหุ่นสาวนุ่นเลย
อันนั้นนะคะไฟใหม่
ไฟไหม้บ่ โอ้โหไฟไหม้จะเป็นหู
อันโดนพื้นตกด้วย
พื้นตกเลยค่ะเวลากลางคืนเขาบ่ได้มอดไฟ
ตกคือบ่ดับไฟจ้ะ
บ่ได้
เป็นได้แซ่บเนี่ยนะ
มันเฮ็ดหาหายนะเลยแสง
สุดยอดเลย หน้าตาจิ้ม
นี่คือหญ้าบ่แม่นผัก
ทุกคนชอบกินหญ้านะ น้องนุ่น ผู้สาวโสดโปรดจีบเป็นว่า อันแคปชั่นเพิ่น
โสดเด้อจีบได้
โสดเด้อจีบได้
หัวใจเป็นสีชมพู
หัวใจเป็นสีชมพู
เสมอ
คนใดไปคอมเมนต์ จองไว้เด้อ เพื่อเพิ่นถูกใจคนใดเลยเพิ่นจะไปแอดไปหาเอง เป็นไดบัดนี้รสชาติ
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้เลย เป็นได โอ้ สาวป้อนบัดนี้ อยากให้ป้อนอยู่ เกรงใจคนเบิ่งนะ ย้านคนเบิ่งบ่กล้าจีบ จับเอาก็ได้
เค็ม
แซ่บ แซ่บ
เค็มแน่นอน ไปใส่ละ
อ้ายเป็นคนมักเผ็ด
มันเผ็ดแล้วใช่ไหม
แซ่บ แซ่บ
แซง ไปใส่
นี่ โอ้โห
ตะกอดเลย โอ้โห ขนาดนั้น
แซ่บเนาะ
ไปรีกินห้องน้ำผู้เดียวซะ
ไอ้ขอกินนำแน่เด้อ
โอเค
โอเค
ยกให้เลย
นี่ อู้ย ยกมาเลย บ่มีมือ ทีแรกก็คิดว่าสิมาหาถ่ายคลิปเลาะหมู่บ้าน
แต่ตอนนี้บ่ทันแล้วล่ะ
เห็นสาวนุ่นตำนี่ก็เลยบ่เลาะดีกว่า มาอยู่กินนี่นะเพิ่นก่อน แล้วจั่งไปหาเลาะต่อ
ขนาดนั้นเลยเด้อ คือสิเอา
เบิ่งครับ โอ้ สีสันสวยงาม โอ้ เป็นแนวใดรสชาติ
เค็ม
เค็มบ่ แต่อร่อย
เค็มๆ จางๆ
มักเค็มๆ หั่นแหละ มักเค็มๆ แหลมๆ
โอ้ เดี๋ยวกินนำทุกคนก่อน เดี๋ยวมันสิบ่ทันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โดย